สวัสดีครับ สวัสดี FC หากินหมานครับ สวัสดีที่ คลอง13หนองเสือครับหมายธรรมชาติครับวันนี้น้าใจเข้า หมายสองคนกับน้าเล็กครับ นั่งหลบมุมฝั่งนี้ ไม่เห็นหรอก
ไหน
<laughs> เอา
สวัสดีค่ะ มันหมาน
เข้าหมายสองคน ลงเบ็ดเสร็จกี่โมงเลย 10:55ครับ สุดยอดจริงๆ 10:55ครับ ลงเบ็ดเสร็จเกือบ 11 โมง ดูที่จะเป็นยังไง จะมีตัวไหมวันนี้ หน้าดินล้วนๆครับ เม็ดโฟม ไม้นี้ต้องขอบคุณ น้าสมพร อะไรสักอย่างเนี่ย ใช่ครับ <laughs> FC ของเรา แนะนำเข้ามาหมายนี้ครับ เขาบอกว่าที่นี่ สายขาวใหญ่ครับ ยี่สก ใจก็เลยมาลองดู ก็น่าจะหมานเหมือนน้าเขานะ ลองดูครับ ปลากิ่งมาเนาะเอาเหมือนตุ้ม
นั่น เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
เอาล่ะ ตัวแรกแหกหมาน สายขาว ของเราจะก่อน ตัวแรกกับปลากระมั่งครับ เฮ้ยสวยอยู่
ก็ลากไก่แล้วไป <laughs> คืบหน้าจะมาเส้นนะ
เอาตัดเสาเลยเนี่ย
อืม
ว่านหรือว่าตัดเสาแล้ว
เห็นว่าอยู่
ยกเสามาแล้วอะไรก็พอยังอุ่น
เอาตัวที่สามครับ2 ชั่วโมงผ่านไป <laughs> โอ้กำลัง
ผ่านสองเลยดอก
ปะทูเย้
สองตัวครับ ตัวที่สามและตัวที่สี่มาพร้อมกันเลย
ขัดชูซ้ำมือมันก็เสียหมดแล้ว นี่ได้คุณค่าแก่ เอา มันแล้วก็คุณค่าแก่ ว่าลังไล่หลุมกูเนี่ยเฮียนมาเฮียนขายเฮียนเขาไม่ห่วงอย่างเงี้ย โอ้
ตะเพียน โอ้ได้เขาแล้วก็รั่วๆแล้วบ้านี้ <laughs>
ปลาดิน กำลังว่าสิอ่างปลามึงอยู่ ตะเพียน หมกแซ่บๆละ ปิ้งกันแล้ว เฮ้ยกำลังกด แมนยูถ้าแกปิ้งปลาทูเอ๊ะ
เหมือนเข้ม
อืม อบหลายๆมันดีขนาด ฮะ
เอาเนี่ย ต่ออีกจักทีสิ ได้อีกตัวนึงกับเมื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สูบไว้ครับหายากอีหลี ช่วงนี้หาปลายากหาปลากินยากยาก ไปทางไหนกับมิดไปทางไหนคลองไหนกับมิด คลอง13มื้อนี้วัดน้ำไหลแห้งแห้งน้ำขุ่นน้ำแดงครับเพราะว่าเนื้อน้ำ ขึ้นไปข้างบนผู้เจ้า ลือป้าหญ้าครับ ลือคลอง บาดนี้เบื้องบนไหลมามันนะ จักปักตบชาวว่าจักหากหญ้าเน่า อาลังเทียกติดหอดเสือในเกียงในขึ้นมานำเอาก่อนแล้ว
อีกแล้ว
เอา ของแท้แท้หวะ
ของแก เงาแกของแท้ โอ้โห เฮ้ย มันคือ
แต่ว่าขาดให้เด้อ ปลากระติด เบ็ดกระติดตัวนั้นขาดจ่อย <laughs> ชุดที่3แล้ว3ชุดแล้วที่ขาด โอ้ ขาดเบิดแล้วครับ3ชุดละมือนี่ โอ้ทยอยเก็บครับ บ่ไหวบ่ไหว เอาอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งกลับ อุ้ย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 กินสองคันเลย เฮ้ยไปยังไงเฮ้ยปลานิล
เฮ้ย เอ้าตัวใหญ่ด้วย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห ใจ โอ้ย
โอ้ ปลานิล ปลานิลใหญ่
โอ้
โอ้ย
มาแล้วมันส่งมาคือสิดึงขึ้นได้นี่โอ้โหเก็บมาเล่นเฉยเลยอะไรเนี่ย
โอ้ยพี่น้องโอ้พี่น้องบ่เห็นดอกมันเหลนมัน ดินเมื่อกี้นี่ โอ้เดี๋ยวคืนเหรอ เนี่ยมันมาเกี่ยวเกี่ยวบนอยู่อันตอนนี้ ตอนน้อยๆนี่ตอนนี้ มันหลุดเลย โอ้โห โอ้ ถ้าได้ปลานิ่นเมื่อกี้นี่โอ้ยกลับบ้านแบบงามเลยเมื่อกี้ปิดคลิปแบบสวยๆเลย โอ้โห วัยรุ่นเซ็ง วัยรุ่นเซ็งวัยรุ่นเซ็ง ปลานิ่นตัวใหญ่เด้พี่น้อง สองข้อมือ ส่งงานเลยดีกว่าครับตอนนี้ 14:40 น.ครับ นี่แหละ
น่ารัก
มาลองจ้องเจ๋ง
ตะมุตะมิ
ได้หอนอีปู
เออเสียดายปะนี่
มีตัวอยู่ในนั้นน่ะ นั่นฮะ
เดี๋ยวท้อง หายากหาเย็น
เจ็ดแต้ม หลุดตัวหนึ่ง ปลานิล แล้วก็ขาดอีกตัวหนึ่ง ยังติดอยู่ในนู่นน่ะ ไม่รู้ติดอะไรติดหลักติดตอยข้างล่าง โอ้ หายากครับ ได้7 แต้มสายขาว ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจและใจครับ ถ้าจะไม่เอาลงก็ไกลไม่รู้มัน ไม่มีคลิปลง2 อาทิตย์แล้ว เดี๋ยววันนี้นะใจอะไรยังไงก็ลงไปแล้วกันก็ขอบคุณที่ ยังไม่ลืมนะใจนะครับยังคอยเข้ามาให้กำลังใจอยู่ เดี๋ยวเราเก็บเลยดีกว่าเพราะได้เวลาแล้วเดี๋ยวไปตลาด หาซื้อหมูกระทะไปกินดีกว่าครับ <laughs> ตกปลาไงให้กินหมูกระทะนี่ตรงนี้เลย แล้วใจนี่แหละของแท้ เฮ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้นะใจขอบคุณและสวัสดีครับผม ไปเมียนศาสตร์เมียนบอลเมื่อบ้าน
บ๊ายบาย
เก็บของครับ เลยสองหลังสุดท้ายเดี๋ยวเก็บเลยดิ กลับบ้านครับส่งงานกันแค่นี้ครับผมขอบคุณ ทุกท่านขอบคุณ ทุกไลค์ทุกกำลังใจครับ ใครดูแล้วก็ ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆครับพบเจอแต่ความสุขครับ ขอบคุณสวัสดีครับ ผลสรุปครับบทสรุป ตกปลาคลอง13มื้อนี้ของนายใจครับนี่เลย นี่เลยครับ และนี่ มีไผเฮ็ดได้คือในใจบ่ ตกปลาได้กินหมูกระทะแล้วครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย บทสรุปของเฮา อร่อยเลยแหละมาครับหอมๆเลย <laughs> จวด ตกปลากินหมูกระทะครับผม พอกันไม่คลิปนะครับ